สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนะครับที่ถามกันมาว่าแอปเป๋าตังเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์ใหม่นะครับทำเองได้หรือเปล่านะครับผม คำถามนี้เจอเยอะมากนะครับผมแล้วผมก็จะมาตอบเลยนะครับว่า ถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับ เราไม่สามารถทำเองได้นะครับต้องติดต่อธนาคารกรุงไทยนะครับผมหรือ เปิดบัญชีกรุงไทยมายืนยันตัวตนเข้า เป๋าตังแทนนะครับผมอันนี้ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเปลี่ยนเบอร์ นะครับ แล้วมีคำถามอีกนะครับคือกรณีเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ใช้เบอร์เดิมนะครับอันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเกิดกรณีนี้ขึ้นมานะครับเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่แต่ใช้เบอร์เดิมนะครับสามารถโหลดแอปเป๋าตังมาได้เลยนะครับและทำการยืนยันตัวตนสแกนใบหน้าพร้อมทั้งตั้งรหัสพินนะครับก็สามารถใช้แอปเป๋าตังได้แล้ว กรณีที่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์แต่ใช้เครื่องใหม่นะครับเปลี่ยนไปอีกเครื่องหนึ่งอันนี้ทำเองได้นะครับไม่ยาก ต่อมาครับ คำถามที่เจออีกนะครับก็คือเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์ใหม่ทำเองไม่ได้ในแอปเป๋าตังหรือตู้ ATM กรุงไทยนะครับผมก็คือถ้าเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์ใหม่นะครับ คืออย่างที่บอกนะครับไม่สามารถทำเองได้แน่นอนนะครับผม ถ้าเบอร์เก่าหายเปลี่ยนเบอร์ใหม่ต้องแจ้งเปลี่ยนที่ธนาคารกรุงไทยก่อนลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ แล้วก็ถ้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและได้รับสิทธิ์แล้วนะครับเบอร์เก่านะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับต้องติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือเปิดบัญชีกรุงไทยมายืนยันตัวตนเป๋าตังแทนนะครับผม อันนี้นะครับ ต่อมาครับถ้าซิมเบอร์มือถือเก่าหายนะครับก็ก่อนอื่นนะครับถ้าซิมหายต้องไปติดต่อศูนย์ให้บริการนะครับเช่นค่ายใหญ่ๆนะครับ True AIS dtac นะครับคุณผู้ชมใช้ค่ายไหนต้องไปติดต่อขอซิมมือถือนะครับใหม่อย่าลืมนะครับการที่เราจะไปติดต่อขอซิมเบอร์มือถือเราต้องเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะครับต้องเป็นตัวจริงเท่านั้น นะครับถ้าซิมเบอร์มือถือหายนะครับ ลองไปติดต่อศูนย์ที่ให้บริการนะครับ3ค่ายใหญ่ๆก็คือ True AIS dtac นะครับ ต่อมาครับ คำถามที่พบบ่อยเหมือนกันก็คือลบแอปเป๋าตังโหลดแอปเป๋าตังใหม่ใส่เบอร์มือถือใหม่ทำได้ไหมคำตอบนะครับผม การที่เรา ติดตั้งแอปเป๋าตังใหม่นะครับถ้าไม่ตรงกันกับเบอร์เก่าที่ได้รับสิทธิ์โครงการของรัฐแล้วก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ลงทะเบียนไว้ได้นะครับพูดง่ายๆนะครับ ที่คำถามที่บอกว่าใส่เบอร์มือถือใหม่ทำได้ไหมผมตอบเลยว่าไม่ได้นะครับต้อง ไปติดต่อเจ้าหน้าที่เหมือนเช่นเคยเลยครับ เพราะว่าการติดต่อแอปเป๋าตังเนี่ยครับ ถ้าเราลงทะเบียนเบอร์เก่าไปแล้ว แล้วได้รับสิทธิ์ไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถทำเองได้แน่นอน เราต้องไปยืนยันตัวตนที่เจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ ให้เขาทำการยืนยันให้เรานะครับ เพราะว่าเราต้องเตรียมหลักฐาน เพราะว่าเรื่องแบบนี้นะครับ ต้องมีข้อมูลรายละเอียดสูงมาก secure สูงก็คือระบบป้องกันนะครับ เราต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ต้องติดต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ติดต่อและสอบถามเพิ่มเติมตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ call center ของธนาคารกรุงไทยนะครับ นี่ครับตามนี้เลยนะครับ เบอร์ 02111 แล้วก็ 1111 นะครับผม แล้วก็ call center ของธนาคารกรุงไทยเกี่ยวกับโครงการของรัฐนะครับ 02111 นะครับ แล้วก็ 1114 อันนี้คือเกี่ยวกับโครงการของรัฐนะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ ผมจะสรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับปัญหาที่เจอกันเยอะแล้วครับแล้วแก้กันไม่ได้สักทีก็คือแบบ ปัญหาเป๋าตังเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ทำเองได้ไหม สรุปง่ายๆคือ ถ้าเราเปลี่ยนเบอร์ใหม่ไปแล้วนะครับ แล้วเราเอาเบอร์เก่าเคยเอาเบอร์เก่าไปสมัครโครงการของรัฐแล้วได้รับสิทธิ์แล้ว เบอร์ใหม่จะไม่สามารถทำการเปลี่ยนได้นะครับ เราต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือที่ธนาคารใกล้บ้านนะครับ เพื่อที่จะไปยืนยันตัวตนก่อนนะครับ แล้วคราวนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะพาเราทำตามขั้นตอนที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ พูดง่ายๆนะครับ เปลี่ยนเบอร์ใหม่ไม่สามารถนะครับ เปลี่ยนเองได้นะครับ เราต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมเห็นนะครับ เขาบางคนนะครับ อยากจะแก้เองไม่อยากไปธนาคาร แต่อันนี้มันจำเป็นจริง ๆนะครับ ต้องไปที่ธนาคารถ้าอยากใช้แอปเป๋าตังนะครับ หรือรับสิทธิ์โครงการของรัฐต่างๆ นะ ต้องเอาหลักฐานไปนะครับ เช่นเบอร์มือถือแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถทำการได้เนาะโอเคครับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็เป็นสื่อกลางนะครับ ในการมาบอกเล่านะครับ ผมเกี่ยวกับเหตุสาเหตุที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หรือคุณผู้ชมคนไหนนะครับ อยากให้ผมแนะนำอะไรหรือสอนอะไรนะครับ เกี่ยวกับทางด้านไอทีนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้เลย แต่ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ ก็ช่วยแชร์ประสบการณ์แล้วก็ช่วยแชร์ข้อมูลนะครับ จะได้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตประจำวันนะครับผมส่วนคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ